ขอวีซ่าอย่าฝากเงินก้อนใหญ่ เพื่อนๆอาจถูกปฏิเสธวีซ่าได้ สวัสดีครับผมออฟ GoNoGuide ก็เราเห็นเพื่อนๆหลายคนมากเลยนะ จริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว พวกเราชอบทำกันแบบนี้ ก็คือเราอาจจะมีเงินไม่เยอะ ก่อนจะขอวีซ่าก็เลยไปเอาเงินจากไหนก็ไม่รู้ ไม่ใช่เงินเราเองอะไปยืมไปกู้ไปเอาเงินคนอื่นอะมายัดเข้าบัญชีเรา คือฝากเข้าบัญชีเราทีเดียวเยอะๆ นึกว่าสถานทูตเขาจะได้เห็นว่าเรามีเงินเยอะ แต่วงเล็บว่าฝากมาตูมเดียวเลย สถานทูตทำไมเขาจะไม่รู้ แป๊บเดียวเขาก็ดูออกแล้ว ก็เลยคิดว่าเราหลอกเขา เลยปฏิเสธวีซ่าเราเลย แทนที่จริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆไม่ทำแบบเนี้ย เพื่อนๆอาจจะได้วีซ่าแล้ว แต่พอเพื่อนๆไปยัดเงินปุ๊บ เพื่อนๆไม่ได้วีซ่าเลย มันไม่ใช่เฉพาะคนเงินน้อยนะ บางคนมีเงินเยอะ เขาก็แบบกลัวไง ก็ยังคิดว่าจะต้องให้เยอะกว่านี้อีก เขาก็เลยไปยัดเงินก้อนใหญ่เข้าไปที่มันผิดปกติอ่ะ ปรากฏว่าเขาก็โดนปฏิเสธทั้งที่ถ้าเขาไม่ทำแบบเนี้ยเขามีเงินเยอะอยู่แล้ว เขาก็ผ่านวีซ่าไปแล้วเรียบร้อย ฉะนั้นเรามันเป็นอุทาหรณ์ที่ออฟไม่อยากให้เกิดขึ้น มีคนทำงี้เยอะมากจริงๆ โอเค งั้นไปฟังที่อธิบายในวิดีโอนะครับ เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ถูกปฏิเสธวีซ่าเพราะเหตุการณ์นี้เลย ไปชมกันครับ
เอกสารที่ออฟพูดถึงในวิดีโอนี้เนี่ย เพื่อนๆที่ต้องการเอาไปดูเพื่อทบทวน หรือว่าต้องการสนับสนุนพวกเราสามารถดูลิงก์ได้ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลย หัวข้อนี้ก็คือขอวีซ่าอย่าฝากเงินก้อนใหญ่ผิดปกติ ไม่งั้นอาจถูกปฏิเสธวีซ่าได้ อันนี้ออฟเริ่มจากข้อความที่อยู่ในใบปฏิเสธวีซ่าของสถานทูตนะ อันนี้เราแปลมาเลย เพราะว่าเอาของจริงมาก็คือมันเป็นเรื่องของสิทธิส่วนบุคคล อ่า ก็สถานทูตเขาแจ้งว่าคุณได้ส่งหลักฐานการเงินแสดงว่า คุณมีเงินในบัญชี หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าออสเตรเลียนดอลลาร์เนี่ยก็ประมาณเกือบเกือบ สามแสนห้าหมื่น บาทในบัญชีของคุณ แต่ไม่มีหลักฐานมาแสดงให้เห็นเลยว่าคุณได้เงินก้อนนี้มาจากไหน ยอดสุทธิรวมแล้วล่าสุดของเขาอ่ะมันคือ สามแสนห้าหมื่น นะเกือบเกือบอ่ะ หลักฐานเดียวที่คุณส่งมาก็คือคุณแจ้งว่าคุณได้เงินเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท แต่เมื่อดูจากหลักฐานการเงินแล้วเนี่ย ยอดเงินที่โอนเข้ามาก็ไม่สอดคล้องกับเงินเดือนที่แจ้งเอาไว้ คือเงินเดือนเดือนละ หมื่นแปดพัน นะ เก็บสักกี่เดือนมันจะได้ สามแสนห้าหมื่น ล่ะ เงินก้อนใหญ่ที่คุณฝากเข้ามานี้ มีจุดประสงค์ในการฝากเข้ามาเพื่อการขอวีซ่า อ่า เขารู้ทันนะ ด้วยเหตุนี้ฉันจึงไม่ให้น้ำหนักกับเรื่องการเงินของคุณ คือไม่เอาเรื่องเงินมาพิจารณาเลยอ่ะ และไม่เชื่อถือว่าคุณจะกลับประเทศหลังหมดอายุวีซ่า คือมันทำให้เขาไม่เชื่อถือไปแล้วอ่ะ ก็คือเดี๋ยวมีตัวอย่างนิดนึง ตัวอย่างการฝากเงินที่ผิดปกติ คือ เรื่องนี้ออฟต้องบอกก่อนว่ามันเป็นสิ่งที่ออฟคิดขึ้นมาเอง จากการที่เห็นหลายๆคนเนี่ยโดนปฏิเสธวีซ่า เพราะว่าเรื่องเงินนี่แหละ สถานทูตเขาหาว่ามีเงินที่ไม่ทราบที่มาฝากเข้ามาผิดปกติ แล้วก็เขา ระแวงว่าเราหลอกเขา เขากลัวว่าเราจะไม่กลับประเทศ เขาก็เลยปฏิเสธวีซ่าเลย อย่างตัวอย่างนะ คือหัวข้อนี้มันอธิบายยากมากๆ ไม่รู้จะทำยังไงให้เพื่อนๆเข้าใจ ก๊อฟก็จะพยายามเต็มที่อ่ะก็คือตัวอย่างเราแจ้งกับทางสถานทูตว่าเราทำงานประจำเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ตามตัวอย่างข้างบนเลย คิดง่ายๆว่าเงินเดือนของเราเนี่ยแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะ แต่ไงในเดือนเดือนนึงเนี่ยมีเงินเข้ารวมๆเดือนนึงมากกว่าเงินเดือนหลายเท่า เอ๊ะ เงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน แต่ว่าสมมุติว่ารวมๆเงินฝากในหนึ่งเดือนเนี่ย ไงมันเกือบแสน เอ้า เดี๋ยวนะ แล้วไอ้เงินที่ไม่ทราบที่มาทั้งหลายเนี่ย มันน่าสงสัยใช่ไหม เราเป็นเจ้าของบัญชีเองเราควรจะรู้อยู่แก่ใจนะว่ามันผิดธรรมชาติ คือเงินเดือน หมื่นแปดพัน ทำไมเงินเข้ารวมๆแล้วเกือบแสน แล้วไอ้เงินส่วนเกินเนี่ยมันมาจากไหน นี่แหละที่เราจะต้องชี้แจงไง ฉะนั้น ให้เราไป เอ่อ ไปโหลด statement ใน mobile app หรือไปขอ statement ธนาคารมา หรือเอาสมุดบัญชีธนาคารเราไปอัพก็ได้ แล้วก็มานั่งดูว่า เออ เนี่ยทุกยอดที่เกิน หนึ่งหมื่นแปดพัน เนี่ยก็จะต้องชี้แจงนะ คือมันจะมียอดอื่นที่มันอาจจะใกล้เคียง หมื่นแปดพัน เนี่ย แต่ว่าเดือนนึงมันมีหลายๆยอดเนี่ยก็ต้องชี้แจงเหมือนกัน ตัวอย่างเลยแล้วกันนะ ก็คือสมมุติว่านี่คือรายการฝากในช่วงสามเดือน อ่ะ ก็อย่างอันเนี้ยคือเงินเดือน หมื่นแปดพัน นะ ตามตัวอย่าง หมื่นแปดพัน บาท นี่ยอด สองหมื่นห้าพัน ต้องชี้แจง คือถึงจะมันจะใกล้เคียงเงินเดือน แต่มันเป็นเงินเข้าที่นอกเหนือจากเงินเดือนไง คือเงินเดือนฝากวันนี้วันที่สามสิบของทุกเดือน อย่างอันนี้ ห้าพัน บาท อ่ะ ไม่ต้องเนี่ย ไม่ มันไม่เกินเงินเดือน คือเราจะนับเฉพาะยอดที่มันเกินกว่าเงินเดือน อย่างอันนี้ สามหมื่นเจ็ดพัน นี่ต้องชี้แจงแน่ๆ คือตัวสีแดงคือต้องชี้แจงอะนะ สีดำก็คือไม่ต้องชี้แจง ก็จะมีเหตุผลอธิบายไว้นิดนึง เนี่ย อย่างเงินเดือนเข้าเนี่ย ทุกๆวันที่สามสิบใช่ไหม คือเราไม่จำเป็นต้องบอกเขาหรอกว่าเงินเดือนเราเข้าวันไหน เพราะว่าเขาดูจาก statement เขาก็จะพอเดาได้ นะ อย่างอันเนี้ยวันที่สามสิบมีเงินเข้าประมาณ สองหมื่น โอเค แล้วเขาก็ไปดูวันที่สามสิบของเดือนถัดไป อ๋อ ก็พอๆกัน ทุกๆวันที่สามสิบของทุกเดือนเนี่ยมีเงินเข้าประมาณใกล้เคียง หมื่นแปดพัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนของเงินเดือนก็เลยไม่ต้องชี้แจง พอมาเดือนถัดไปเงินเข้า สามพัน อ่ะ ไม่ต้องชี้แจงแค่มันแค่นิดเดียว ทีนี้พอในเดือนเดียวกันมี สองหมื่นสามพัน อันนี้ต้องชี้แจง ก็เหตุผลเดิม ถึงมันจะใกล้เคียงกับ หมื่นแปดพัน แต่ว่ามันเป็นเงินเข้าที่ไม่ใช่เงินเดือนไง เงินเราเข้าวันที่สามสิบอ่ะ มาพอถัดมาวันที่ยี่สิบห้าของเดือนนี้ก็คือ สองหมื่น อ้าว ใกล้เคียงเงินเดือนแต่ก็ต้องชี้แจง เพราะว่าเงินเดือนมันเข้าสามสิบอ่ะ และไอ้ยี่สิบห้า สองหมื่นเนี่ยมาจากไหน ใช่ไหม เราต้องรู้อยู่แก่ใจสิใช่ไหม ไม่ใช่ว่าโอ้ยอะไรต้องชี้แจงชี้แจงเหรอ ก็คุณมีเงินเดือน หมื่นแปดพัน นะ ไอ้เงินที่มันรวมๆแล้วทำให้มีเงินเข้ามากกว่า หมื่นแปดพัน ต่อเดือนเนี่ยมันมาจากไหน ไปกู้เงินมาเหรอ หรือว่าไปยืมเพื่อนมา หรือว่าแฟนฝรั่งโอนเงินมา อันเนี้ยเรารู้ตัวนะ ฉะนั้นเราก็ต้องชี้แจง ถูกป่ะ อ่า พอมาเดือนถัดมาเนี่ย คืออันนี้คือสามเดือนนะนะ นี่คือเดือนสุดท้าย ของสามเดือนเนี่ย หนึ่งหมื่น บาท อ่ะ ใกล้เคียงเงินเดือนก็ไม่ต้องชี้แจงก็ได้ พอมาวันตรงเนี้ยมี สองหมื่นห้าพัน โอเค จริงๆแล้วอันนี้จะต้องชี้แจงนะ แต่ว่าดูวันที่สิ อันนี้วันที่เก้าใช่ไหม พอวันที่สิบเอ็ด คือห่างมาแค่สองวันมีการถอนออกทันที หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ออฟก็เลยคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้ไม่ต้อง เพราะว่าถึงจะมีฝากเยอะก็จริง แต่ก็มีถอนเยอะในวันถัดไป ก็เลยไม่ต้องชี้แจงไง คือเหมือนฝากแล้วถอนทันที เอ่อ ก็เข้าใจว่าอาจจะมันก็คนดูเขาก็เข้าใจได้เองแหละใช่ไหม พอวันที่สามสิบปุ๊บอ่ะก็แน่นอนเงินเดือนออกทุกวันที่สามสิบ ก็ไม่ต้องชี้แจงใดๆ อันนี้ออฟต้องทำความเข้าใจอีกทีหนึ่งว่า ต้องเข้าใจก่อนนะว่าเรื่องเรื่องของการชี้แจงเงินเข้าก้อนใหญ่เนี่ย ไม่มีสถานทูตไหนเขาบอกให้ทำนะ แต่มันเกิดจากความรอบคอบของตัวออฟเอง ก็คือออฟจะพยายามอุดรอยรั่วทุกจุดที่อาจจะทำให้วีซ่าไม่ผ่านได้ ฉะนั้นตัวออฟเองเนี่ยไม่ได้ทำงานกินเงินเดือนออฟทำการค้า แต่ว่าท็อปมีเงินเข้าที่มันเยอะๆ ตัวออฟเองก็ชี้แจงเหมือนกัน ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าถ้าเราไม่ชี้แจงเราก็อาจจะผ่านมันก็ได้นะ แต่ว่าเราเหมือนแบบรอบคอบไง แล้วก็มีคนที่เคยไม่ผ่านเพราะเรื่องนี้มาเยอะ อย่างที่เรายกตัวอย่างใบปฏิเสธวีซ่าไปตอนแรกเนี่ย แบบไหนถึงจะนับว่าเป็นการฝากเงินผิดปกติ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นการทวนอีกทีหนึ่งนะ ก็คือมีการฝากเงินเข้ามากกว่าเงินเดือนที่แจ้งในใบรับรองงานมาก คือเราเป็นคนฝากเองอะหรือเป็นคนรับเงินโอนเข้ามาเองอะน่าจะรู้ตัวดีนะว่าเงินนี้ไม่ใช่เงินเดือน คือทุกยอดที่มันเกินกว่าเงินเดือน แล้วก็มันเรารู้ว่ามันไม่ใช่เงินเดือน มันเป็นเงินโอนจากไหนไม่รู้อะจากเพื่อนจากแฟนไปเงินกู้หรืออะไรเนี่ย เราก็จะต้องชี้แจงไง แต่ว่าถ้าเราเป็นคนทำการค้านะ แบบค้าขายของออนไลน์หรือทำเปิดร้านหรืออะไรอย่างเงี้ย มีมันเรามีการฝากเงินเยอะๆบ่อยๆอยู่แล้ว อันเนี้ยพวกเดียวกันกับออฟ คือออฟก็มีเงินหมุนเวียนบ่อยๆ ฉะนั้นการมีเงินเข้าบ่อยๆ มันไม่ถือว่าเป็นการผิดปกติหรอก แต่ถ้ามันกระโดดมากก็ควรต้องชี้แจง อ่ะ ก็เช่นส่วนใหญ่นะ เราจะมีเราถ้าเราทำการค้าก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้าออกสัก สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อครั้งใช่ไหม คือมันก็ไม่แน่นอนไม่เท่ากันอยู่แล้วอะ แต่ส่วนใหญ่ประมาณเนี้ยหมุนเวียนมากน้อยกว่านี้นิดนึงก็ได้ แต่ว่าแต่ถ้าอยู่ดีๆแบบมีเข้ามาตูมหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเนี่ย ก็ถือว่าผิดปกติก็ควรจะต้องชี้แจง อันนี้คือแค่คำแนะนำนะ ไม่ใช่บังคับนะ เดี๋ยวบางคนจะหาว่าแบบอะไรปกติก็ยากอยู่แล้วยิ่งมาทำให้มันยากขึ้นไปอีก คือมันขึ้นอยู่กับความสมัครใจไง ไม่ทำก็ได้ ไม่ได้บังคับอะไร แค่ความรอบคอบของเราเองอย่างที่บอกนะ แล้วจะทำยังไงเมื่อเผลอฝากเงินก้อนใหญ่ไปแล้ว หรือจำเป็นต้องฝากเงินก้อนใหญ่ คือแบบจำเป็นต้องเอาเข้าอ่ะ นี่จะไม่ให้เอาเข้าเลยหรือไง หมายความว่าสถานทูตนี่มันแบบถ้าเอาเข้าปุ๊บเขาจะปฏิเสธวีซ่าเราเลยเหรอ คือเขาไม่ได้ห้ามไง แต่แค่บอกว่าถ้ามันผิดปกติอ่ะ คือเราเอาสมุดบัญชีเราไปมานั่งเปิดดูเราก็ต้องรู้ว่ามันผิดปกติใช่ไหมเราเราเป็นเจ้าของบัญชีเองอ่ะ อ่า ก็ทีนี้ไม่ควรเอาเงินเข้าก้อนใหญ่ เพราะคิดว่าสถานทูตจะได้เห็นเรามีเงินเยอะๆ อ่า อันนี้คนที่จงใจไง กลัววีซ่าไม่ผ่านเลยเอาเงินมาเข้าเยอะๆอ่ะ จะได้ดูมีเงินเยอะไง เจ้าหน้าที่สถานทูตเขาตัดสินวีซ่าคนมาเยอะนะ ทำไมเขาจะดูไม่ออกว่าเราจงใจฝากเงินเยอะๆมาหลอกเขาหรือเปล่า คือมันขึ้นอยู่กับเจตนาไง ถ้าเพื่อนๆคิดว่าตัวเองไม่ได้เจตนา ต่อให้เพื่อนๆไม่ได้ชี้แจงเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะอ่าอย่างที่บอกมันเป็นเรื่องของความสมัครใจไงความรอบคอบว่าจะทำหรือเปล่าอันนี้ ไม่ได้บังคับ แล้วเขาก็ไม่ได้บอกให้เราทำด้วยนะอันนี้คือเราทำเพราะว่าความสมัครใจของเราเอง ให้เดินบัญชีฝากถอนให้เป็นธรรมชาตินะหมายถึงก่อนจะขอวีซ่าเราก็ต้องทำล่วงหน้าอยู่แล้วใช่ไหมเดินบัญชีฝากถอนให้เป็นธรรมชาติถ้าของเดิมมีเงินน้อยอยู่แล้วแต่อยู่ดีๆมีเงินเยอะๆฝากเข้ามากระทันหันถือว่าจงใจแต่งบัญชีหลอกสถานทูตคือเขาจะคิดแบบเนี้ย หากจำเป็นต้องฝากเงินก้อนใหญ่ให้แบ่งฝากหลายๆครั้ง แต่ละครั้งห่างกันหลายๆวันคือนี่คือกรณีที่เราจำเป็นต้องฝากไงอาจจะแบบแฟนฝรั่งโอนเงินมาให้อย่างนี้ใช่ไหมก็คือให้เราแบ่งฝากหลายๆครั้งและยอดฝากต้องใกล้เคียงกับที่เราเคยฝากก่อนหน้านี้ก็ต้องดูย้อนกลับไปย้อนประวัติของเราอะว่าเคยฝากแบบไหน ก็คือถ้าเกิดให้มีจะมีคนโอนเงินให้เราเยอะๆให้เอาไปฝากเข้าบัญชีที่ไม่ได้ใช้ยื่นวีซ่านะคือเราไม่ไม่ส่งบัญชีเนี่ยนั้นเขาไม่มีทางมารู้บัญชีเราหรอกเขาก็ดูแต่บัญชีที่เราส่งนั่นแหละแต่เราเราก็ค่อยๆแต่งบัญชีโดยการที่ว่าอ่าเรารับเงินด้วยที่คนโอนมาด้วยบัญชีอื่นที่ไม่ได้ใช้ยื่นวีซ่าเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆถอนออกมา ทีละหน่อยทีละหน่อยเพื่อเข้าบัญชีนี้ให้มันไม่ผิดสังเกต แล้วก็สถานทูตไม่ได้พิจารณาแต่เรื่องเงินเขาดูโดยรวมนะคือไม่ใช่ว่าแค่เรื่องนี้อย่างเดียวแล้วเขาจะปฏิเสธวีซ่าเรานะเดี๋ยวเข้าใจผิดเขาดูโดยรวมทั้งการงานทั้งแผนการเดินทางอันนี้กรณีเฉพาะขอท่องเที่ยวนะ เยี่ยมเยียนไม่ต้องมีแผนการเดินทาง ความสัมพันธ์กับผู้เชิญอันนี้ก็เฉพาะเยี่ยมเยียน ความผูกมัดกับบ้านเกิดฉะนั้นเรื่องเงินเนี่ยไม่ใช่ปัจจัยเดียวมีหลายปัจจัยนะแต่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดหากพลาดพลั้งเผลอฝากเงินก้อนใหญ่มาแล้วคือเผลอฝากไปแล้วอ่ะเพิ่งจะมาได้ฟังคลิปเนี่ยก็แค่ทำจดหมายชี้แจงเท่านั้นเองเดี๋ยวจะอธิบายต่อไปนะคือเผลอฝากไปแล้วต้องแบบโอ้ไม่ผ่านแน่เลยก็คือไม่ไม่ไม่เป็นไรแค่ต้องชี้แจงเท่านั้นเองคือให้สถานทูตทราบว่าเราได้เงินก้อนนี้มาจากไหน ให้เหตุผลที่ฟังขึ้นและมีหลักฐานชัดเจน คือเขาแค่ต้องการรู้เขาไม่เขาไม่ได้ห้ามอันนี้ต้องย้ำแล้วย้ำอีกเขาไม่ได้ห้ามฝากเงินก้อนใหญ่เขาแค่ต้องการรู้ว่าคุณไม่ได้ฝากเข้ามาเพื่อจงใจมาขอวีซ่าอ่า โอเคทีนี้วิธีการเขียนจดหมายกรณีฝากเงินก้อนใหญ่ผิดปกติคือ part นี้สำหรับคนที่ต้องการรู้นะว่าเราจะชี้แจงกับสถานทูตได้ยังไงถ้าคนบอกว่าโอ้ฉันลอยลำอยู่แล้วฉันไม่จำเป็นต้อง ชี้แจงอะไรหรอกก็ไม่ต้องดูต่อแต่ถ้าเกิดคนกังวลและอยากรอบคอบว่าวีซ่าจะมีโอกาสผ่านมากขึ้นหรืออยากให้มีโอกาสผ่านมากขึ้นก็อยากจะรู้วิธีการทำจดหมายก็ฟังต่อคือเราเวลาเราเขียนนะเราต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วใช่ไหมออฟจะให้หัวจดหมายว่า letter for explain about big amount of money deposit ก็คือจดหมายชี้แจงกรณีฝากเงินก้อนใหญ่นั่นแหละแปลเป็นไทย วิธีการทำก็คืออย่างแรกคือให้เราดูรายการฝากถอนเงินในบัญชีของเราก่อนก็อย่างที่บอกไปดูใน ในแอปในมือถือหรือไปขอ statement หรือเอาสมุดบัญชีไปไปอัพเนี่ยนะแล้วก็มานั่งดู ถ้ามีการฝากเงินมากกว่าเงินเดือนหรือรายได้ที่แจ้งไว้ คือคนทำงานประจำก็ต้องมีใบรับรองงานที่บอกว่าเงินเดือนเท่าไหร่ใช่ไหมหรือคนทำการค้าก็ต้องแจ้งว่ารายได้เดือนเดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้ามีเงินฝากมากกว่ารายได้ที่แจ้งไว้บ่อยๆคือต้องบ่อยๆด้วยนะสำหรับคนทำการค้านะ เอ่อเราควรต้องอธิบายไม่งั้นสถานทูตจะคิดว่าเราจงใจแต่งบัญชีหลอกเขา เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมีคนทำแบบนี้เยอะแยะอัดเงินเข้าบัญชีเยอะๆเพื่อให้ได้วีซ่า แต่เงินนั้นมันไม่ใช่เงินของตัวเองไงเรื่องแค่นี้ทำไมสถานทูตจะดูไม่ออก แต่ถ้าเงินนั้นเป็นเงินของเราจริงๆไม่ได้หลอกเขาก็ให้เราอธิบายถ้ามีเหตุผลมากพอเขาต้องเข้าใจแน่นอนก็คือเราควรจะมีหลักฐานชัดเจนว่าเราได้เงินก้อนนี้มาจากไหนก็คือถ้ามีคนโอนมาก็ต้องมีสลิปใช่ไหมหรือว่าใบเสร็จก็คือเราขายสลากมาเพื่อจริงๆเราก็จะแต่งบัญชีมาขอวีซ่านั่นแหละแต่ว่ามันเป็นเงินของเราไงคือเราไปซื้อสลากแล้วเราก็จะขายมาเอาเงินเข้าอ่ะได้เปล่าได้ แต่ก็มีหลักฐานไงว่าเงินมาจากสลากอะไรอย่างเงี้ยหรือขายกองทุนถอนจากมีเรามีฝากประจำจะถอนมาเพื่อแต่งขอวีซ่าได้ไหมได้คือไม่ได้ห้ามนะแต่แค่ว่าต้องชี้แจงเนี่ย คืออ๊อฟทำไมอ๊อฟถึงมั่นใจเพราะว่ามีลูกค้าที่ ทำแบบเนี้ยมาบางคนแล้วที่ขายจากไอ้สลากหรือฝากประจำเนี่ยเราก็แค่ชี้แจงเท่านั้นเองแล้ววีซ่าเขาก็ผ่านไม่ได้มีปัญหาอะไรนะหรือขายหุ้นอะไรอย่างเงี้ยเออหรือใบเสร็จที่โอนเงินของแฟนอะไรอย่างเงี้ยก็แค่ชี้แจงคือมีหลักฐานประกอบ ถ้าไม่มีหลักฐานแต่อธิบายแบบฟังขึ้นมีเหตุผลก็ใช้ได้คือยังไงก็ต้องอธิบายแหละไม่มีหลักฐานก็ไม่เป็นไรก็อธิบายเป็นภาษาอังกฤษว่าได้เงินมาจากไหนแล้วก็มีชื่อคนโอนหรือแหล่งที่โอนเข้ามาสรุปว่าให้อธิบายเท่าที่เรานึกได้แต่ไม่ต้องยาวเกินไปคือจดหมายนี้มันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคือทำแบบง่ายๆอ่ะโอเคทีนี้ตัวอย่างจดหมายอธิบาย กรณีฝากเงินเข้าก้อนใหญ่ผิดปกติ อ่าอันนี้คือเป็นกรณีเดียวกับที่เราพูดตอนแรกสุดเลยที่ว่าเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน เนี่ยนะ อันนี้เป็นอันที่ออฟทำให้เขาเองเพราะว่าเขามียอดนี่พวกนี้เยอะมากคือตอนแรกเราก็อธิบายก่อนว่าเงินในบัญชีเนี่ยของเขาเนี่ยก็คือมาจากงานของเขาเงินเดือนของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทแล้วก็มี โบนัสด้วยคือเป็นเซลล์นะ แล้วเขาก็ได้เงินเดือนมาเป็นเงินสด แล้วก็เก็บไว้ก่อนยังไม่ได้เอาไปฝากเข้าธนาคารทันที แล้วก็อีกแหล่งหนึ่งก็คือ ของเงินที่เข้ามาเนี่ย มาจากญาติแล้วก็มาจากสามีโอนเข้ามาให้ คือสามีเขา อยู่ออสเตรเลียไงแล้วก็โอนเงินมาให้เขา เป็นเงินออสเตรเลียเสร็จแล้วพอเขารับเงินออสเตรเลียมาเขาก็ต้องเอาไปแลกเป็นเงินบาทแล้วค่อยมาฝากธนาคารทีหลังคือนี้เป็นกรณีอธิบายยาวนะเพราะว่าเราชำนาญไงแต่ว่าถ้าคนคนไม่ชำนาญก็ ไม่ต้องอธิบายมากก็ได้ ก็คืออย่างนี้นี่นี่นี่หัวใจสำคัญไอ้ข้างบนนั้นก็คือประกอบ หัวใจสำคัญก็คือว่าเนี่ยให้เราเอาไอ้ statement ของเราเนี่ย บัญชีเนี่ยมานั่งดูว่าไอ้ยอดฝากผิดปกติเนี่ยคือเขาแจ้งมาว่าเงินเดือนเขาแค่หมื่นแปดฉะนั้นไอ้เงินพวกนี้มันคืออะไรเนี่ย เนี่ยอย่างเนี้ยเก้าหมื่นแปดพันเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวเงินเดือนปืนหมื่นแปดคุณไปเอาเก้าหมื่นแปดพันมาจากไหน ก็ต้องอธิบายไง ก็คือ มาจากไหนอ่า เนี่ย ในวันเดียวกันเนี่ยมีหกหมื่นห้าพันบาทอีกต่างหากอย่างเงี้ยมาจากไหน แล้วก็พออีกไม่กี่วันก็มีอีกสองแสนบาทเนี่ยมาจากไหนเอ้ยถ้าเป็นเจ้าหน้าที่มานั่งดูบัญชีเนี่ยถ้าเป็นออฟออฟก็ไม่ให้วะ คือเงินมาจากไหนล่ะพวกเนี้ยคือสุดท้ายเขามีสามแสนกว่าบาทอย่างที่บอกตอนต้นไงเห็นป่ะ แล้วก็มีก้อนเนี่ยสามสิบสามแสนบาทเนี่ย ก็คือมาจาก คุณย่าโอนเข้ามาเป็นของขวัญแต่งงานอ่าก็ชี้แจงได้เนี่ยไม่ได้บอกว่าห้าม แล้วก็พอถัดมานี่เจ็ดหมื่นกว่าบาทก็คือเป็นเงินจากสามีใช่ไหมแล้วก็สองหมื่นสามพันกว่าบาทนี่คือเงินเดือนไงแล้วก็ รวมกับโบนัสคือเงินเดือน หมื่นแปดพัน แต่ว่ามีโบนัสอีกหลายพัน แล้วก็พอเดือนถัดมาอีกก็คือ สองหมื่นสามพัน ก็มาจากเงินเดือนกับโบนัสรู้สึกเงินเดือนนี่จะเข้าไม่แน่ไม่นอนนะไม่ได้ฟิกวันด้วยแต่มันยอดมันใกล้เคียงกับ หมื่นแปดพัน ไงก็อธิบายได้ไม่เป็นไร แล้วก็อีกไม่กี่วันถัดมาก็มีอีก หมื่นเก้าพัน ก็มาจากไหนคือจริงๆพวกเนี้ย เราก็เอาตามความเป็นจริงดีที่สุดนะนะ แล้วก็มี สามหมื่น ก็มาจากญาติเป็นของขวัญแต่งงานคือคือเราให้เหตุผลที่มันฟังขึ้นน่ะก็โอเคคือเขาไม่ได้สงสัยอะไรมากหรอกแล้วก็ สองหมื่น ก็มาจากสามีจบนี่คือตัวอย่างที่หนึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่มีหลักฐานการโอนเงินเลยด้วยซ้ำคือเขาโดนปฏิเสธวีซ่าเพราะว่าอย่างที่บอกตอนต้นน่ะก็คือเงินเดือนแค่ หมื่นแปดพัน แต่สถานทูตเขาปฏิเสธเพราะสงสัยว่าเงินก้อนอื่นๆเยอะๆมาจากไหนนี่คือตัวอย่างที่หนึ่งอันนี้เยอะตัวอย่างกรณีเยอะกรณีนี้ไม่ไม่เยอะคือเป็นเกษตรกรเลี้ยงวัว อ่าก็ใบเสร็จก็ไม่มีเหมือนกันอันนี้ก็บอกว่าก็คือมี สองแสนสามหมื่นแปดพัน ในวันที่สามตุลาแล้วก็ ห้าหมื่น บาทในวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกาเนี่ย come from อะไรก็คือ มาจากการขายวัวมาจากการขายวัวแต่ไม่มีใบเสร็จนะ ก็แค่เนี้ยเขามีเข้าสองก้อนไง สองแสนสามหมื่น กับ ห้าหมื่น เนี่ย ก็คือมาจากการขายวัวแต่ฉันไม่มีใบเสร็จนะเพราะว่า เอ่อฉันขายวัวแค่ สามถึงสี่ เดือนต่อครั้งเท่านั้นเองคือทุกตัวอย่างที่เรามายกเนี่ยวีซ่าเขาผ่านหมดนะ เพราะว่าถ้ามันไม่ผ่านนี่เราก็ไม่กล้ามาอธิบายใช่ไหมก็คือเป็นตัวอย่างที่วีซ่าผ่านหมดเลยคือมันได้ไงคือต่อให้เป็นเกษตรกรก็สามารถวีซ่าผ่านได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะถัดมาก็คืออันนี้เป็นตัวอย่างที่มีหลักฐานก็คือมีเงินการฝากเงินเข้ามารวมสองก้อนเนี่ยก็คือ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ก็คือนี้ตัวอย่างสลิปคือถ้าถ้ามีก็ดีไงใช่ไหมก็คือตรงนี้ก็อธิบายว่า มีเงิน หนึ่งแสน บาทคือวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมแล้วก็เงิน สี่หมื่น กว่าบาทวันที่สิบแปดกรกฎาคมคือสองวันติดกันเลยอ่ะก็คือมาจากเนี่ยเพื่อนชื่อเนี้ย ก็คือจ่ายหนี้ให้ฉันไง ฉันก็คือปล่อยกู้ให้เพื่อนอะไรอย่างนี้แล้วเธอก็คืนให้ฉันพร้อมดอกเบี้ยจริงๆอันนี้ไม่ต้องก็ได้ ไอ้ตรงตรงนี้ไม่ต้องก็ได้แล้วแต่ว่าขยายความหรือเปล่าก็แค่บอกว่ามาจากไหนก็พอจบอันนี้เขามีหลักฐานก็ง่ายหน่อย ถ้าไม่มีหลักฐานก็ต้องอธิบายเยอะนิดนึงถ้ามีก็แค่บอกว่าได้มาจากไหนก็พอจบนะคืออธิบายสั้นๆก็ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรถ้าเพื่อนๆต้องการเอกสารตัวนี้นะก็สามารถดูที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยถ้าเกิดต้องการสนับสนุนพวกเรา
ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์โดนปฏิเสธวีซ่าเพราะเรื่องเงินก้อนใหญ่นี้นะสามารถมาแชร์เป็นอุทาหรณ์ให้เพื่อนๆคนอื่นรู้ได้ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้เลยแล้วก็ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์เพื่อนๆสามารถกดไลค์ Subscribe เพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆของเราได้วันนี้ขอบคุณมากครับ